หลังจากที่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับก็มีโปรแกรมที่จะเจอกับก้องธรณีสอสมหมายนะครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับก็เหลือระยะเวลาอีกไม่กี่วันนะครับเราก็จะได้ดูมวยคู่นี้แล้วนะครับแฟนมวยก็ถามเรื่องน้ำหนักตัวของซุปเปอร์เล็กนะครับตอนนี้มีปัญหาหรือเปล่านะครับในการชกกับก้องธรณีนะครับเพราะไฟนี้นะครับชกในรุ่นฟลายเวทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์หรือ หกสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับเพราะก่อนหน้านี้นี่ซุปเปอร์เล็กนี่ก็มีโปรแกรมนะครับที่จะขยับเวทนะครับน้ำหนักนะครับจากรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้า ไปชกในรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์นะครับโดยซุปเปอร์เล็กนี่จะไปเจอกับ Jonathan Haggerty นะครับช่วงเดือนกันยายนนะครับแต่คราวนี้นะครับก็มีรายการให้อุ่นเครื่องก่อนนะครับแฟนมวยก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะครับว่าจะมีปัญหาในการทำน้ำหนักขึ้นทำน้ำหนักลงหรือเปล่านะครับ ซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็ปัจจุบันนะครับน้ำหนักตัวนี่ก็อยู่ราวๆ เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆหรือราวๆหนึ่งร้อยหกสิบสอง ปอนด์นะครับแต่ไฟนี้ต้องมาชกในรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์นะครับรุ่นฟลายเวทหรือ หกสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับฉะนั้นนะครับไฟนี้ซุปเปอร์เล็กนะครับต้องทำน้ำหนักลงมาถึง สิบสาม กิโลนะครับเรียกได้ว่าลด สิบสาม กิโลนี่ก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับแต่นะครับเจ้าตัวนี่ก็ยืนยันนะครับว่าไฟนี้ทำน้ำหนักได้อย่างแน่นอนนะครับพอซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็ไฟนี้เรียกได้ว่าจ้างนักโภชนาการนะครับมาดูแลเรื่องการอยู่การกินอย่างใกล้ชิดนะครับมีการวางแผนมีตารางการฟิตซ้อมนะครับและตารางการลดน้ำหนักที่ดีนะครับเลือกกินของที่เป็นประโยชน์นะครับแฟนมวยสบายใจได้นะครับและเจ้าตัวก็บอกนะครับว่านี่ไม่ใช่ไฟแรกนะครับที่ลดน้ำหนัก สิบสาม กิโลนะครับแฟนมวยก็รอดูนะครับดูว่าซุปเปอร์เล็กนะครับจะมีอาการแผ่วมีอาการอะไรหรือเปล่านะครับหลังจากที่ต้องลดน้ำหนักมาถึง สิบสาม กิโลเพื่อมาเจอกับก้องธรณีนะครับแต่ไฟนี้นะครับหลายคนก็มองว่าซุปเปอร์เล็กนี่ได้เปรียบก้องธรณีอย่างแน่นอนนะครับทั้งชื่อเสียงบารมีมวยนี่ก็ถือว่าได้เปรียบนะครับแม้แต่เรทราคานี่ก็เปิดซุปเปอร์เล็กนี่เรียกว่าต่อแพงเลยก็ว่าได้นะครับแต่ซุปเปอร์เล็กนะครับให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าไฟนี้นะครับจะไม่ประมาทนะครับเพราะก้องธรณีนี่เป็นนักมวยที่ฟอร์มสดมากๆนะครับและอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับอาวุธคมด้วยนะครับโดยเฉพาะหมัดซ้ายนะครับถ้าประมาทก็มีโอกาสหลับได้ทันทีนะครับไฟนี้นี่เรียกได้ว่าก็เตรียมมาทุกอย่างนะเพื่อที่จะมาสู้กับก้องธรณีนะครับและไฟนี้นะครับไม่ได้มีแข้งขวาแข้งเดียวอย่างแน่นอนนะครับเตรียมอาวุธหลากหลายมาเพื่อที่จะมาเจอกับก้องธรณีนะครับแฟนมวยก็รอดูนะครับดูว่าจะสนุกดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจแค่ไหนนะครับคู่นี้และซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็บอกนะครับว่าชกไฟนี้เสร็จนะครับแฟนมวยก็สบายใจได้นะครับในการปล่อยน้ำหนักไปชกในรุ่นแบนตัมเวทหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์นะครับไม่มีปัญหานะครับเพราะซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็น้ำหนักปัจจุบันนี้ก็ เจ็ดสิบสี่ กิโลนะครับถ้ารุ่นแบนตัมเวทเนี่ยก็คิดเป็นน้ำหนักก็ประมาณ หกสิบห้า กิโลกรัมนะครับฉะนั้นนะครับไฟต่อไปนี้ซุปเปอร์เล็กก็ลดลงมาแค่ แปด กิโลนะครับก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไฟนี้นะครับฉะนั้นนะครับไฟนี้ก็เป็นไฟ อุ่นเครื่องนะครับซุปเปอร์เล็กก็อยากที่จะทำผลงานออกมาให้ดีนะครับก่อนที่จะไปเจอกับ Jonathan Haggerty นะครับแต่จะดีหรือไม่ก็ต้องรอติดตามในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับใครจะน็อกใครแฟนมวยรักใครชอบใครก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับผมครับ